เฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่ฆ่าไม่ได้แล้วเพราะมันโป๊แตกแล้ว
สรุปใครเป็นอ่ะเจอศพตรงไหนอ่ะ
แบบศพเพิ่งล้มเลยพี่แบบ ต่อหน้าเลยพี่แล้วฟิล์มเดินมาน่ะตอนไฟดับอ่ะแล้วฟิล์มเจอ
รอดูว่าใครมันจะออกมาจากห้อง med bay เว้ยไอคนนั้นคือคนโดด
เฮ้ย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 ไม่ฆ่าไม่ได้แล้วเพราะมันโป๊แตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เราต้องหนีก่อนหนีมาเต้นตรงนี้ ที่เดิมที่ พี่บอกคุณดีพิสูจน์เราได้ เฮ้ย
ดับเบิลเคเราเอาไงดีวะพี่ว่าพี่รู้ตัวฆาตกรแล้วว่ะแต่พี่จะปล่อยให้เขาเล่นดีไหม
ลองคิดดูนะว่าถ้าพี่พูดอย่างนี้ไปพี่คิดว่ารอบหน้าพี่จะมีชีวิตอยู่ปะ
เออสวยแล้วพี่อัง
นี่ดีกว่าพี่ส่งซิกมาให้ผมโดยที่คนอื่นไม่ต้องรู้ก็ได้
ว่าชายว่าใจร้าวครับ
ก็เฮียแล้วไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โลกแล้วใจร้าว
ไม่คือกูเห็นน่ะน้องล้าวกับดีพีนนท์น่ะเดินมาด้านล่างเว้ยพร้อมกูกับดับเบิลเค แล้วคราวเนี้ยน้องล้าวกับดีพีนนท์หายไปทางซ้ายมือตอนกด reactor ดังกูอยู่กับดับเบิลเคเว้ยแล้วกูขึ้นไปกูเจอศพดีพีนนท์
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้อยู่ข้างล่างนะผมอยู่อันบนพี่
ผมอยู่ในห้อง commu กับทหารพลทหารอีกแล้วพลทหารมาคอยปกป้องผมอีกแล้ว <laughs> สรุปใครเป็นอ่ะสรุปบวชใคร
ใจร้าวไว้ก่อน
ผมบ่มพี่ก่อนยังไงล่ะ บ่มฟูก่อน
ซื้อใจไงพี่
ไปจ้า เดินกับพลทหารให้พลทหารพูดเราดีกว่าทุกคน ไม่ขู่นะแต่ให้เดินทหารพูดเรา ไม่น่าเห็นหรอกนะ
ไม่นะ ลูกเต่าไม่นะ
เจอศพตรงไหนอะ
ศพเพิ่งล้มเลยพี่แบบ ต่อหน้าเลยพี่แต่มันไม่เห็นนะพี่มันไฟมันดับอยู่อะพี่
ใช่ไฟมันดับอยู่ไฟมันดับใช่ใครดูกล้องอะมีไหม
ไม่น่ามีอะพี่
ผมเป็นคนเปิดไฟอะ
แล้วฟิล์มเดินมานะตอนไฟดับอะแล้วฟิล์มเจอเลยพี่แบบเหมือนจะมีใครเดินลงไปห้องแบบห้องแอดมินนะพี่ทางห้องคาเฟ่
น้องล้าวอยู่ไหน
ผมหนองเล่านะผมอยู่กับเคเคที่หัวยานเคเคเดินขึ้นแต่ผมว่าเดินลงล่างซึ่งศพอยู่ตรงไหนผมยังฟังไม่ทันเลยมันอยู่ไหน
โอ้ยงั้นก็คนละฝั่งอยู่นะ ผมว่าไอ้ใจร้าวมันไกลไกลอยู่นะห้อง med bay อะไกลปะไกลอยู่นะ
ใช่มันไกลมาก
med bay เหรอเฮ้ยถ้า med bay ไม่ใช่ใจร้าวถ้า med bay ไม่ใช่ใจร้าวแน่นอน
ใช่เพราะมันไกลเพราะฟังไทม์ไลน์แล้วไกลอยู่
มีคนสงสัยผมอยู่กับแคนดี้ครับตอนไฟดับครับ
เฉพาะศพเนี้ยพี่อังไม่ได้ฆ่าแน่นอนใจร้าวไม่ได้ฆ่า
ใช่ศพเนี้ยพี่อังไม่ได้ฆ่าแน่นอน
เคไม่ได้ฆ่าแน่นอน
ศพที่ผ่านมาผมพี่อังฆ่าแน่นอนศพแรก
ตอนนี้ไอ้ไม้แม่งเปิดกูแล้ว
ไม่แล้ว
อยากเปิดบอลใช่ไหมไว้
ไอ้กูวิ่งกับพลทหารก่อนพลทหารวิ่งด้วยพลทหาร พลทหารวิ่งด้วย เดี๋ยวกันอีก ออกไปออกไปถ้าออกไปปุ๊บผมขึ้นไปฆ่าได้แต่เขาไม่ยอมออกเลย เป้งเลยอย่างเงี้ย เสียง
กูว่าแล้ว
ศพอยู่ไหนครับผม
เจอศพเย้
ตะกี้ตอนอยู่ห้องไฟใครแยกกันไปกับดับเบิลเคบ้าง
ผมวิ่งมาจากกับจอห์นสโนว์นะจอห์นสโนว์น่าจะเห็นตอนแยกเลย
สีเหลืองวิ่งไปกับพี่อังอะค่ะสีน้ำเงิน
ผมไม่เห็น
กูโหวตแม่งก่อนดีกว่าไว้
หน่องล้าวแน่เลยมีที่รถตะเกียบ
จริงๆผมรู้แล้วว่าเป็นใครแต่ผมว่าให้เขาโอกาสเขาเล่นก่อน
ตายก่อน
จับได้แล้ว ผมว่ามีคนถือปืนอยู่ครับเขาแต่งตัวเหมือนทหารครับเขาพยายามจะทำร้ายประชาชนครับ หยอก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 เขาดูแลชีวิตผม
เจอศพสองรอบนะพี่
อันนี้โหวตใครกัน
ผมรู้แล้วผม skip ก่อนเพราะผมรู้แล้วว่าใครเป็น
มันปักหมุดพี่ตามเมื่อกี้อุ้ยมันเกือบแล้วไว้
เกือบไปแล้ว
ให้เขาเล่นก่อนให้เขาเล่นก่อน
ที่น่ารักอย่างผมได้ยังไงครับ
ให้เขาเล่นก่อน ให้เขาเล่นก่อน
หลังกูมึงจำไม่ได้เหรอ
ให้เขาเล่นก่อนเห็นไหม กดเก่งกดเก่ง กดเก่งใจร้าวกดเก่ง ไอ้บ้าเอ้ยใจร้าว มาเลยเหรอวะ มาเลยเหรอวะ
I believe I can fly.
ตกใจหมดเลย
ไอ้หนองล่าวมึงแสบมาก
หนองเล่า
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย